กำลังจะไปไอคอนสยาม คนเต็มเลยครับ มีค่าเรือไอคอนครับ8 บาท แต่ก่อนก็ จะมีฟรีแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีฟรีแล้วนะต้อง จ่าย8 บาทครับ เพราะว่าคนเยอะเนาะ ก็ต้องเสียค่าบริการ คนเยอะมากเลยครับ คนเต็มเลย รอเรือ ที่ วนกลับมาเพราะว่าเหมือน shuttle boat ที่วนมาจากไอคอนสยาม วนกลับมา คนเต็มเลย ไปเดินต่อครับ ก็จะมีการนับจำนวนคนด้วย เสียงแก๊ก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 เมื่อกี้ครับ เรือมาแล้ว เดินลงไปตามแถวของ ที่ไปไอคอนครับตรงนู้นก็จะเป็นเรือแบบสาธารณะ ต้องดูช่องทางดีๆนะครับเผื่อใครมาท่องเที่ยว เพราะมันจะมีทั้งเรือข้ามฟากเรือสาธารณะ ธงสีนั้นสีนี้อะไรอย่างงี้เนาะ นี่บรรยากาศยามเย็นก็สวยดีครับ ระวังหน่อยนะคนเยอะ จะมีที่นั่งไหมไม่นั่งก็ไม่เป็นไร ยืนเอาก็ได้มั้ง โหคนเยอะมาก ขอยืนแล้วกัน พอ คนในเรือเยอะเหมือนกันนะ เต็มเลย มาเรื่อยๆ โอเคครับเราไปเจอกันที่ ไอคอนสยามนะครับ ตอนนี้เราขึ้นเรือเรียบร้อย ค่าโดยสาร 8 บาท นะครับ โอเค ที่เราเห็นเป็นเหมือนชิงช้าไกลๆนู่นเอเชียทีคนะครับ เอเชียทีคหรือริเวอร์ฟรอนต์ ใกล้ๆแต่เราไม่ไปนะเราจะไปที่ไอคอน คนเยอะ ไปตรงไหนก็คนเยอะแหละ เราไม่อยากนั่งเรือเยอะ ดูน้ำเลย ก็เป็นคนที่กลัวน้ำนะแต่ ก็อยากมา <laughs> พอเห็นคลื่นน้ำแล้วรู้สึก วิเวกหวาดหวั่น <laughs> บอกไม่ถูกครับ ใครไปท่องเที่ยวไหนก็ ท่องเที่ยวแบบใช้สติใช้ความระมัดระวังให้มากๆนะครับ เพราะช่วงนี้ทั้งคนทั้งอะไรแบบ เยอะมาก ทั้งรถ ก็เดินทางด้วยความปลอดภัยทุกเส้นทางครับ ตอนนี้เราออกจากท่าเรือ สาทรแล้วนะครับ กำลังจะมุ่งหน้าไปที่ ไอคอนสยามขอโทษเมื่อกี้พูดถึงไอคอนสยาม กับเอเชียทิก ก็เลยติดปาก โรงแรมริมแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงนี้ก็จะ ค่อนข้างมีคนเยอะหน่อยอะเนาะ สวยงามมากๆครับ การท่องเที่ยวบูมนะ ประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศที่ติดอันดับท่องเที่ยวของโลกอีกประเทศหนึ่งเลยแหละ สวยงามมากๆ สวยไหมครับข้างบน มีรถไฟฟ้าสายสีเขียวสายบางหว่า วิ่งอยู่ด้านบน ดูเดี๋ยว เรือก็วิ่งเร็วอยู่นะ เห็นน้ำแล้วแบบกลัวเลย <laughs> บริเวณรอบๆก็จะมี ร้านค้าร้านอาหารต่างๆที่เปิดอยู่ซึ่งก็ได้รับ ผลพลอยได้จากการท่องเที่ยวช่วงปีใหม่นี้ก็ค่อนข้างโอเคครับ ถือว่าดีเลยล่ะคนมาท่องเที่ยวประเทศไทย ดีมากๆเลยครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะถึงไอคอนสยามดิพูดผิดตลอดเลย ไอคอนสยามเรามาไอคอนสยามไม่ได้ไปเอเชียทีคนะ มาดูเรือมาดูน้ำ สวยๆ เรือก็เยอะ ผ่านไปผ่านมายิ่งดึกๆหรือค่ำกว่านี้นะมันจะมีเรือแบบเรือสำราญเรืออาหารร้านอาหาร เต็มไปหมดเลยนะ แต่ตอนนี้มันยังไม่ค่ำเท่าไหร่เรืออาจจะยังไม่เยอะ คนที่จองแบบจองเรือจอง ร้านอาหารบนเรืออย่างนี้เนาะก็ ล่องแม่น้ำเจ้าพระยากินข้าวไปด้วยดูวิวไปด้วยอะไรเงี้ย ครับ เอาวิวมาฝากกัน ประมาณนี้ ถึงแล้วถึงไอคอนสยามแล้ว เราจะลงแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวค่อยๆลงนะครับเพราะคนบนเรือเยอะมากอันนี้ก็เป็นเรือแบบ ผู้โดยสาร120น่าจะเป็นเรือธงที่ธงส้ม เรือโดยสาร มีหลายธงหลายสีนะครับ อาจจะไม่ค่อยได้ยินนะครับ ผมเอาเสียงสดๆเลย บรรยากาศสดๆจากไอคอนสยามนี่คนบนเรือเต็มเลยนะครับทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ มากันให้ตึมเลย ถือว่าเป็นช่วงที่บูมมากๆของการท่องเที่ยวไทยอีกช่วงหนึ่ง โอ้โยก เป็นตาย้านมาก <laughs> น่ากลัว ต้องใช้ความระมัดระวังนะในการเดินทาง ดูดิโอ้โยกโยก แต่ก็ไม่เป็นไร เวทีเขาเตรียมไว้ แบบเขาดาวพรุ่งนี้นะ31 ธันวาคม 2567เวทีใหญ่มากอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยๆเดินขึ้นไป ดูคนดิ คนเป็นแสนเลย โอ้ยโยกเยกโยกเยก โยกมากๆ ตึกสูงสูง โรงแรมเนาะ มีคอนเสิร์ตมีอะไรเงี้ย สวยงามครับ ค่อยๆเดินนะครับเวลาเดิน นี่หน้าไอคอนสยามก็จะมีแบบโป๊ะอยู่สองฝั่ง ก็จะเหมือนเขาแยกเป็นที่เรือสำหรับข้ามฟากแล้วก็เรือสำหรับไอคอนสยาม โดยตรงแต่ก่อนเหมือนรวมกันแล้วน่าจะ แออัดเกินไปอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้การจราจรทาง เรืออาจจะแออัดเกินไปเขาก็เลยเปลี่ยนซะ ตรงนี้คนแออัดมากครับหลังจากลงเรือก็ต้องมีแบบเข้าจุดเกตสำหรับการตรวจ ความปลอดภัย นะครับตรงนี้ก็จะไม่ค่อยได้ ถ่ายอะไรให้ดูมากๆนะครับตรงนี้คนเยอะมาก ตรวจสอบความปลอดภัยมีอะไร แปลกปลอมมาหรือเปล่าเพื่อความปลอดภัยของทุกคนที่เดินทางมาเที่ยวนะครับ ดูคนสิ คนในไอคอนสยาม เป็นแสนเลย เต็มเลยครับคน sorry คนเยอะมากๆเดี๋ยวเราไปดูหน้าห้างแป๊บนึงเนาะ คือในห้างคนเยอะมากครับ คนเยอะมากมายศิลปินมาแล้วเนอะ บนเวทีได้แค่นี้แหละแล้วขึ้นไปช็อปแอปเปิลข้างบน ถึงจะไปตรงดาดฟ้าได้ครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงดาดฟ้าที่ไปดูวิวข้างด้านบนนะครับ เปิลแล้วน่าจะเข้าไปได้อยู่นะเห็นคนเดินตัดเข้าไป ไปได้ไหม ได้อยู่มั้งเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปตรงนี้แหละเหมือนเดิมที่เคย ช็อปแอปเปิลคนก็จะเยอะๆหน่อย เดี๋ยวเราจะตัดออกไปทางนู้นที่เป็น ด้านนอก คนก็เยอะอยู่นะวันนี้ด้านนอก ปกติมันจะเป็นพื้นที่ว่างที่เราชอบมากๆมาถ่ายรูปอะไรเงี้ย ดูโอเคนี่ไงที่เราพูดถึง ลานกว้างๆ สวยงามมากๆนะครับ นี่ สวยไหมครับวิวงามดี วิวตอนเย็นๆ อันนั้นยืนดูคอนเสิร์ตเพราะว่าตรงเวทีมันเข้าไม่ได้เนาะนอกจากคนที่มีบัตรอะไรเงี้ย คนเยอะมากเลย แต่ก็โอเคเราสู้ <laughs> กัน ศิลปินมาจากน่าจะเกาหลีแหละ ส่งแล้ว นะครับ เราพาไปดูทุกพื้นที่ของ ไอคอนสยาม บริเวณดาดฟ้าที่คนหลายๆคนชอบมา ผ่อนคลายมาถ่ายรูปมาเดินเล่นอะไรเงี้ยเนาะ บรรยากาศดีเลยครับ นี่ครับ ป้ายไอคอนสยามตรง ตึกสูงๆ ให้ดูวิว วิวงามของ ตึกต่างๆแล้วก็ตรงแม่น้ำเจ้าพระยา สวยดีเนาะ คนเยอะทุกอนู ไอคอนสยาม signature ของไอคอนสยามข้างบนเลยใช่ไหมเหมือนเรือใช่ไหมหรืออะไรข้างบน สวยงามมากๆ คนเยอะๆคงไม่ติด PDPA หรอกมั้งเนาะเพราะว่าคนเราไม่ได้ถ่ายตั้งใจถ่ายใคร เป็นพิเศษ เราถ่ายแบบรวมๆอะไรเงี้ย ให้ดูบรรยากาศนะครับ ความคึกคักของไอคอนสยามวันนี้ ครับ ใครที่คิดจะมาเที่ยวไอคอนสยามหรือเอเชียทีคหรือริเวอร์ฟรอนต์ก็ต้องเตรียมใจเตรียมกายว่าจะต้องมาเจอคนประมาณเนี้ย คนเยอะมากๆเลยนะครับ นี่ ทุกที่ อุ้ยตรงนู้นมันเข้าไปไม่ได้ปกติเราจะเข้าไปถ่ายรูปตรงนู้นได้มันเข้าไปไม่ได้ละมันเป็นลานอะนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะ จบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับผม ก็จะจบคลิปไว้ ที่ดาดฟ้าใกล้ๆช็อปตรงนี้ ไอคอนสยามครับขอบคุณครับผม สวัสดีครับ